ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด EP หนึ่ง รู้หรือไม่ ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดมีความหมายว่าอะไร จังหวัดกระบี่ ตราประจำจังหวัดคือ รูปกระบี่ไขว้ โดยมีภูเขาพนมเบญจา และทะเลอันดามันอยู่เบื้องหลัง โดยกระบี่ไขว้หมายถึงอาวุธโบราณที่ค้นพบในท้องถิ่น ส่วนภูเขาพนมเบญจา เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัด และทะเลหมายถึงความสวยงามของฝั่งทะเลอันดามัน กรุงเทพมหานคร ตราของกรุงเทพมหานคร เป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พระหัตถ์ทรงสายฟ้า ตรานี้กรมศิลปากรออกแบบ โดยอาศัยภาพเขียนฝีพระหัตถ์ของสมเด็จกรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นต้นแบบ เริ่มใช้ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี จังหวัดกาญจนบุรี ตราประจำจังหวัดคือ รูปเจดีย์สามองค์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของด่านเจดีย์สามองค์ ที่อยู่บริเวณชายแดนไทยพม่า เจดีย์สามองค์นี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในฐานะเส้นทางเดินทัพที่สำคัญในอดีต เจดีย์สามองค์แบบมอญซึ่งมีความสูงประมาณ หก เมตร และมีช่องห่างระหว่างเจดีย์ประมาณ ห้าถึงหก เมตร เดิมเรียกว่าหินสามกอง และเป็นที่สักการะของคนไทยก่อนเดินทางเข้าสู่พม่า เส้นทางนี้เคยเป็นเส้นทางเดินทัพที่สำคัญ ระหว่างไทยกับพม่ากว่า สิบห้า ครั้ง การใช้เจดีย์สามองค์เป็นตราประจำจังหวัดเพื่อเตือนใจให้คนรุ่นหลังรำลึกถึงวีรกรรมของบรรพชนที่ปกป้องแผ่นดินไทย จังหวัดกาฬสินธุ์สัญลักษณ์ประจำจังหวัดเป็นรูปบึงใหญ่ ตรินชาติ และเมฆพยับฝน หมายถึงสัญลักษณ์ของความชุ่มชื้น และความอุดมสมบูรณ์ของภูมิภาค ทิวเขาตรงสุดขอบฟ้าคือแนวกั้นเขตแดนกับจังหวัดใกล้เคียง น้ำในบึงมีสีดำเพื่อให้ตรงกับชื่อของกาฬสินธุ์ จังหวัดกำแพงเพชร ตราประจำจังหวัดคือรูปกำแพงเมืองที่มีเพชรเปล่งประกายประดับอยู่ภายในรูปวงกลม โดยมีรูปใบเสมาแทนกำแพงเมืองโบราณ และรูปเพชรหมายถึงความแข็งแกร่ง สวยงาม และความรุ่งเรืองในอดีต ส่วนวงกลมหมายถึงความสามัคคีของชาวจังหวัด จังหวัดขอนแก่น ตราประจำจังหวัดเป็นรูปเจดีย์เก่าครอบต้นมะขาม เรียกว่าเจดีย์ขามแก่น ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัด มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ครั้งหนึ่งต้นมะขามใหญ่ถูกตัดโค่นลงไว้หลายปี กลับงอกงาม มีกิ่งก้านสาขาขึ้นอีก ประชาชนถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ จึงพากันสร้างเจดีย์ครอบต้นมะขามนั้นไว้ เรียกว่าเจดีย์ขามแก่น จึงได้นำมาเป็นตราประจำจังหวัด ต่อมาคำว่าขามแก่นก็เพี้ยนเป็นขอนแก่น จังหวัดจันทบุรี ตราประจำจังหวัดเป็นรูปกระต่ายอยู่ในดวงจันทร์เปล่งแสงเป็นประกาย แสงจันทร์หมายถึงความสวยงาม เยือกเย็น ละมุนละไม เปรียบได้กับความสงบ รื่นรม และร่มเย็นเป็นสุขของภูมิภาคนี้ รูปกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของดวงจันทร์ ซึ่งชาวไทยทั่วไปเชื่อว่ามีอยู่เช่นนั้นมาแต่ดึกดำบรรพ์เช่นเดียวกับที่จันทบุรีเป็นเมืองโบราณ มีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารมาแต่แรกสร้างกรุงศรีอยุธยา อยากรู้ของจังหวัดไหนอีก คอมเมนต์เลย